อดน้ำมาประมาณได้7 วัน แล้วก็เปิดน้ำครั้งแรกก็มาเลยนะครับ
อืม
แล้วก็เลี้ยงน้ำมายาวๆเลยครับ แค่นั้นเองครับ
อ๋อ ครับผมคื
<laughs> ง่ายครับ
อ อ๋อง่ายใช่ไหมครับ
ครับ ก็ได้มาเป็นกลุ่มกลุ่มแบบนี้ครับ
อ๋อแล้วมันเสมอด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่มีรุ่นอื่นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูเลยแล้วมันเนี่ยคืนนี้บานอีกคืนนึงก็จบแล้วครับ
อ๋อ
ไม่มีแล้วครับ
ครับ พี่เบลมีปัญหาเรื่องดอกอะไรไหมครับผม
ปีนี้ไม่มีเลยครับหลุดร่วงก็ไม่มีเลยครับสมบูรณ์มามากครับ
อ๋อ อ๋อปีนี้ ปีไม่มีแล้วปีก่อนอันนี้เกิดอะไรขึ้นมาครับ
ก็มีครับตาม <laughs> เขาเป็นเราก็เป็นเขาก่อนๆนะครับ <laughs> แต่ปีนี้ไม่มีเลยครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ภาพดอกที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ก็พี่เบลไม่ได้โฉบสารเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับที่นี่ธรรมชาติเลยครับ
เพราะว่าเหมือนกับการเพิ่งจะฟื้นต้นใช่ไหมผมก็ยังไม่อยากโฉมนะครับผมในช่วงเวลานี้ครับผมแต่ปีหน้า
ครับ ครับ เอาแน่ครับ
ว่า จะเอา
<laughs> ครับผม
ให้มากกว่านี้ใช่ไหมครับผม
ครับ
ตอนแรกคือต้นโทรมใช่ไหมผม
ใช่ครับ
ต้นโทรมกะว่าจะเอาต้นไว้ก่อนลูกไว้ทีหลังนะ
อาประมาณนั้นครับกะก็เอาไว้ไม่มากมาย
ก็พอเห็นบ้างนะ
ครับ <laughs> แต่ตอนนี้มั่นใจ
จะแบก
จะแบกแล้วครับ
<laughs> ครับผม แผลที่ต้นนี่มันเป็นยังไงบ้างครับปัจจุบัน
ก็แห้งดีครับจากเมื่อก่อนเยิ้มๆทามาหลายๆตัวก็ไม่เคยหายครับพอมาใช้ของเกษตรรับทราบก็ดีขึ้นมาเยอะเลยครับ
อ๋อ ครับเพราะว่าเหมือนที่คุยไว้ก่อนอันนี้ว่าพี่เบลตอนแรกนี่ใช้อะไรเยอะมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมั่วอะไรดีว่าใช้หมดนะครับ <laughs> ครับ
อ๋อ แล้วก็เปลืองต้นทุนด้วยใช่ไหมครับผมแล้วพี่เบลปรับเปลี่ยนอะไรบ้างผมแบบตั้งแต่ปีก่อนอันนี้มาปีเนี้ครับ
ใช่ครับ ก็ปีนี้ก็มาตามของอาจารย์โรจน์หมดเลยครับ
อืม
ตั้งแต่สารปรับปรุงดินมาจน อาหารพืชจุลธาตุเนี่ยครับ
ครับผม ก็ใช้มาปีหนึ่ง
ครับ
ตั้งแต่ช่วงฟื้นต้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อฟื้นต้นมา
ทั้งทางใบทั้งทางดินใช้ของเกษตรรับทราบหมดเลยครับ
ครับผมแล้วแผลนี่ก็แห้งใช่ไหมครับ
แห้งดีครับ
โอ้โหนี่ครับสังเกตลักษณะต้นกับลักษณะดอกนะครับผม
ถ่ายปุ๊บเอาดอกเลยครับ
ครับผมอ๋อปีนี้นี่พี่เบลกะจะแบกครับผม
<laughs> แบกอะครับ ครับ
แต่ว่าอันนี้ภาพดอกที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ก็พี่เบลไม่ได้โฉบสารเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับที่นี่ธรรมชาติเลยครับ
เพราะว่าเหมือนกับการเพิ่งจะฟื้นต้นใช่ไหมผมก็ยังไม่อยากโฉมนะครับผมในช่วงเวลานี้ครับผมแต่ปีหน้า
ครับ ครับ เอาแน่ครับ
ว่า จะเอา
<laughs> ครับผม
ให้มากกว่านี้ใช่ไหมครับผม
ครับ
นี่ครับผมลักษณะดอก แล้วผมอยากให้พี่เบลเล่าตอนที่ของเรื่องของการทำดอกนะครับผมว่าพี่เบลทำอย่างไรบ้างให้มันติดดอกประมาณนี้ครับผม
ตั้งแต่ทำใบมาเลยใช่ไหมตั้งแต่ทำใบจนมาออกดอกใช่ไหมครับ
ครับขอแบบสูตรผสมอาหารเลยครับ
ก็ทำใบมาก็ฉีดจุลธาตุของอาจารย์โรจน์แล้วก็บวก052เอ้ยบวก15 5 20มา 2 ครั้ง
อืม ครับ
แล้วก็ครั้งที่3ตบด้วย0 5 2 3 4 1 ครั้งครับ
อ๋อเดี๋ยวเป็นปุ๋ยน้ำ5 25 30ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ ทางดินเป็น15
แล้วก็
50ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็อดน้ำมาประมาณได้7 วันแล้วก็เปิดน้ำครั้งแรกก็มาเลยนะครับ
อืม
ครับแล้วก็เลี้ยงน้ำมายาวๆเลยครับแค่นั้นเองครับ
อ๋อ ครับผมคื
<laughs> ง่ายครับ
อ อ๋อง่ายใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็กระตุ้นท้องกิ่งด้วยอะไรใครคนอะไรของอาจารย์โรจน์เขาครับ
อ๋อไอตัวไซโตไคนินใช่ไหมครับผม
ใช่ครับบวกกับ 13 0 46 2 ครั้ง
อ๋อ อ๋อ
ก็ได้มาเป็นกลุ่มกลุ่มแบบนี้ครับ
อ๋อแล้วมันเสมอด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่มีรุ่นอื่นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่มีแล้วเดี๋ยวดูเลยแล้วมันเนี่ยคืนนี้บานอีกคืนนึงก็จบแล้วครับไม่มีแล้วครับ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวภาพเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมส่วนมากก็เป็นรุ่นนี้หมดเลยครับผม
ใช่ครับทั้งหมอนทั้งชะนีเลยครับ
ครับ แล้วทางคุณแม่กับทางพี่เบลก็รู้สึกว่าดีครับผมมันทำง่ายใช่ไหม
ครับ ครับผม
พี่เบลมีปัญหาเรื่องดอกอะไรไหมครับผม
ปีนี้ไม่มีเลยครับหลุดร่วงก็ไม่มีเลยครับสมบูรณ์มามากครับ
อ๋อ อ๋อปีนี้ ไม่มีแล้วปีก่อนอันนี้เกิดอะไรขึ้นมาครับ
ก็มีครับตาม เขาเป็นเราก็เป็นเขาก่อนๆนะครับแต่ปีนี้ไม่มีเลยครับ
อ๋อแล้วปัญหาเรื่องของสวนข้างๆนี่เกี่ยวกับดอกฝ่อดอกหลุดพี่เบล ได้เห็นสวนข้างไหมครับผม
เห็นเขาก็มีมากครับทุกวันนี้ก็โทรถามโทรคุยก็ยังมีนะครับตามสวนเพื่อนสวนที่ก็โทรถามก็มีนะครับว่าเรื่องดอกฝ่อ
อื ม อืม
ก็ยังแก้กันไม่จบเหมือนกันครับเพราะเขาไม่ได้ใช้ตัวเดียวกับเราครับเราก็แนะนำให้มันได้ไม่มากครับ
ครับ อ๋อแต่พี่เบลนี่ตั้งแต่ตุ่มตาดอกมา
ครับ
มีฝ่อบ้างไหมครับผม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห
มีแต่แต่งทิ้งไปทิ้งแล้วด้วยเนี่ยครับ
แต่งดีนะ
ครับไม่มีฝ่อครับที่นี่
ครับผมช่วงนี้ก็หลายคนคงจะรู้ครับผมว่าปัญหาของดอกไม่มานี่ก็มีเยอะครับผมแต่พี่เบลก็รู้สึกว่าปีนี้เป็นปกติใช่ไหมครับ
ปกติมากครับก็ สวนอื่นผมเห็นบางคนก็สะสมกัน 7-8 ครั้งครับที่นี่ 2 ครั้งเองนะครับ
โอ้ สองครั้งไงครับ
ครับ
อ๋อนี่ผมโอ้โหคือภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือยังไม่ได้ทำสารนะครับเนี่ย
<laughs> ครับ ธรรมชาติเลยครับ
ครับคือผมว่าสำคัญช่วงสะสมอาหารนะครับผม
ครับ
แล้วคือพี่เบลจากตอนแรกคือต้นโทรมใช่ไหมผม
ใช่ครับ
ต้นโทรมกล่าวว่าจะเอาต้นไว้ก่อนลูกไว้ทีหลังนะ
ประมาณนั้นครับก็เอาไว้พอไม่มากมายมายครับ
ก็พอเห็นบ้างนะ
แต่ตอนนี้มั่นใจ
จะแบก
จะแบกแล้วครับ
<laughs> ครับผมอ๋อก็คือว่า
<laughs>
ตอนแรกนี่คือสภาพต้นกับสภาพใบพี่เบลยังไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหม
ครับครับกลัวไว้ลูกแล้วมันจะตายไงครับ
อ๋อหลังจากเริ่มใช้มาใบกับต้นก็เริ่มแห้งเริ่มสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับผม
ใช่ใช่
แล้วดอกผมมองว่าดอกก็มีความก้านอวบอยู่นะครับผม
ครับน่าจะไม่มีพลาดนะครับ
ครับผม ปีนี้ก็มั่นใจใช่ไหมผม
<laughs> ครับ
แล้วพี่เบลไปเจอทางคุณโรจน์ได้ไงครับแบบ
สวน
ทาง
ทางสวนที่ทำงานอยู่เขาใช้ไงครับเลยเข้าไปคุยมาเขาก็เลยแนะนำมาใช้ด้วยกันนะครับ
อืม แล้วข้างสวนนี่พี่เบลเห็นลักษณะของสวนเขาเป็นอย่างไรบ้างครับเลยแบบอยากมาใช้บ้าง
ตอนนี้เขาก็ดีขึ้น เรื่อยๆครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนผมไปเซลเขาด้วยที่เขายังไม่ได้ใช้ของอาจารย์โลดนะครับผมไปเซลนี่มันใบหมอนเนาะผมไปเซลว่าทำไมเป็นใบพวงมณี
อ๋อ
แล้วพอแกมาใช้ของ
อ๋อ
อาจารย์โลดได้
คือเล็กใช่ไหม
ครับ
อืม
ผมก็เลยอีกปีนึงผมก็เลย เนี่ยคุยกับเขาแล้วก็เลยพากันไป หาอาจารย์โลดแล้วก็ใช้มาเนี่ยครับ
อ๋อ
ไปหาที่บ้านมาเลยครับ
ครับหาที่บ้านแล้ว ทางคุณโรจน์นี่ให้คำปรึกษาว่าไงบ้างครับผม
ก็แบบที่บอกทีแรกก็แค่
คือไม่ค่อยมีอะไรง่ายๆเลยนะ
ใช่ครับก็หว่านสารปรับปรุงดินแล้วก็ฉีดจุลธาตุอาหารพืชก็แค่นั้นเองครับ
<laughs> อืมโหนี่ครับก็ได้ผลตอบรับมาเป็นอย่างนี้ครับผม
ครับ
ต้นสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
โดยไม่ต้องไปบวกอะไรมากมายอะครับ
อืม แล้วเดี๋ยวอยากให้พี่พาไปดูต้นที่เป็นแผลหน่อยได้ไหมครับผมว่า
ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ คือลักษณะแผลตอนแรกก็คือเยิ้มใช่ไหมครับ
ครับเยิ้มน้ำดำๆนะครับ
ครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับผม คือต้นก็เป็นอายุคือ30อัพนะครับผม
ครับ
30ปีอัพก็เป็นแผลเยอะมากครับผม
<laughs> สองฝั่งเลย
ครับ โอ้แต่ผมว่ามันแห้งมากเลยครับเนี่ย
ครับ
ถ้าลองแบบเอามือดู
น่าจะจบแล้วนะครับ
นี่ครับคือแห้งมากแล้วทั้งสองด้านครับ ก็คือว่านอกจากทาแล้วเนี่ยทา ยาเชื้อราของเกษตรรับทราบเนี่ยพี่เบลได้ทำอะไรไหมครับแบบ
ไม่ได้ทำอะครับถ้าฉีดยาก็ฉีดต้นแต่ผมฉีดยาผมจะฉีดใบด้วยในพุ่มต้นด้วยผมจะฉีดรวบหมดครับ
เอาไว้ทำ อ๋อ
จะไม่ฉีดอย่างใดอย่างหนึ่งครับ
อ๋อ
จะฉีดทั้งในต้นและ นอกพุ่มครับ
อ๋อคือถ้า มีโอกาสได้ฉีดเนี่ยพี่เบลก็ร่วมหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมจะ ใช่ครับ
ทั้งต้น เพื่อความง่ายและก็ประหยัดเวลาด้วยครับผมโอ้โหนี่ครับ
ใช่ ใช่ครับ
การทำงานที่แบบชิลๆแล้วก็แบบ
<laughs>
ผมเชื่อว่าอนาคตเดี๋ยวมันยิ่งดีขึ้นครับอีกครับผม
ครับ
โอ้โหนี่ครับผม นี่ครับผลตอบรับแล้วปีนี้นี่ คือสภาพต้นที่พี่เบลบอกว่ามันค่อนข้างหนักนี่คือปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เริ่มมาดีขึ้นจนแบบ
ดีครับ
มีดอกไว้ผลผลิตได้เลยครับผมต้นนี้ครับ
เดินดินก็นิ่มเมื่อก่อนพ่อให้น้ำนี่น้ำไหลเจิ่งครับตอนนี้ดินก็
อ๋อ
นิ่มขึ้นเยอะครับ
โหนี่สำคัญเลยครับ
ครับ
ทางดินนี่พี่เบลใส่เป็นอะไรบ้างครับผม
ก็สารปรับปรุงดินของอาจารย์โรจน์เลยครับ
แล้วนอกจากปุ๋ย อ๋ออ๋อคือตามแนวทางทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห
ที่แรกก็แทบผมก็ไม่กล้าใช้หรอกผมไปเนี่ยดูข้างสวนมา แล้วตัดสินใจลองดูปีเนี่ยก็ลองแล้วก็ใช้มาเนี่ยครับ
ครับผม ตอนแรกข้างสวนเห็นแล้วแบบเห็นสวนของเขาแล้วพี่เบลรู้สึกไงครับข้างสวนนะ
อุ้ยเขาก็ดีขึ้นมาเขาบอกเขาก็ใช้มาแค่ปีกว่าๆเองนะผมก็เลย
อ๋อ
เอ้าเขาก็ดีขนาดนี้แล้วเราก็ลองเอาดูมั่งครับ <laughs> ก็เลยใช้มาเลยครับ
<laughs> ครับผม แต่ผมเดินคือลักษณะของนี้ก็ดินนิ่มจริงครับ
ครับ ตำดามันจะแข็งพอให้น้ำเนี่ย20 นาทีเนี่ยน้ำจะไหล ไปข้างๆหมดแต่ตอนนี้คือให้มาน้ำก็อยู่
อืม
ไม่ไหลไปเจิ่งขนาดน้ำหัวน้ำธรรมดาด้วยนะครับ
ครับอ๋อ
<laughs>
นี่ครับหัวน้ำธรรมดานะ
ครับ
อ๋อดินคือว่า
ดิน นิ่มขึ้นเยอะครับ
เข้าเหมือนว่าน้ำมันเข้าทุก
ใช่ครับ
ต้นรูของดินไม่ไหลใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหนี่ครับผม ผลตอบ
มันก็แปลกตาไปเยอะดีเหมือนกันครับ
ครับ ผลตอบรับที่ได้ครับผมหลังจากใช้มาระยะเวลา1
ครับ
ปี
ครับ
ตอนแรกนี่ที่เป็นต้นหนักๆครับผมแบบต้นโทนหนักๆพี่เบล รู้สึกว่าอย่างไรบ้างครับผมแบบก่อนที่ไม่ได้ใช้ครับ
ก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงเหมือนกันนะครับก็เลยนั่นแหละไปเห็นสวนแบบสวนข้างที่ทำอยู่ด้วยกันนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็เลย ลองตามแนวทางเพราะเมื่อก่อนเขาก็ป่วยเยอะเหมือนกันไงครับ
อ๋อ
พอเขาใช้เขาก็ดีขึ้นดีขึ้นผมก็เลย ตามเขามั่งครับ
อ๋อครับเคยว่ามีความคิดว่าสวนข้างมันก็เป็นเหมือนเราแต่ว่าก็หายได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ส่วนเราก็ต้องหายได้
ครับ
ก็ผลปรากฏว่าภายในปีนึงก็หายใช่ไหมครับ
เออครับ
อืม
ยังไม่ถึงนี่แหละประมาณเกือบได้ปีแล้วเนี่ยยังไม่ถึงปีดีเลยครับ
อ๋อ โอเคครับผมประมาณนี้ก็เป็นข้อมูลจากผลตอบรับพี่เบลได้ใช้ไม่ถึง1ปีดีนะครับผม
ครับ
ผลตอบรับที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะเยี่ยมผมเชื่อว่ามีหลายท่านที่แบบเคยพบกับปัญหาแบบพี่เบลครับผมต้นสภาพไม่ดีดอกไม่เสมอดอกไม่ค่อยออกครับผม แล้วก็แบกลูกไม่ค่อยได้หลังจากลูกเสร็จก็ต้นป่วยอีกนะครับผมพี่เบลมีอะไรแนะนำกับแนวทางนี้ที่พี่เบลเคยใช้ไหมครับ
อยากให้ลองคนละครึ่งแปลงนะครับ ลองดูครับ
เอาลองดูก่อนนะฮะ
ได้ครับระหว่างของเกษตรรับทราบกับของที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ
อืม
ลองอย่างละครึ่งก่อนก็ได้ครับ
ครับ
เพราะผมก็ลองมากับตัวเองแล้วครับว่ามันโอเคเลยครับ
อ๋อ ครับ
และไม่ยุ่งยากด้วยครับ เวลาฉีดพ่นก็เป็นชุดของเขาเองเลยครับ ไม่ต้องไปบวกตัวอื่นนะครับ ก็
อืม
ทำงานสบายขึ้นประหยัดต้นทุนขึ้นนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็ถ้าสำหรับใครที่ยัง
ยังไม่มั่นใจครับ
คือยังไม่มั่นใจยังครับ
<laughs>
ยังดูว่าเคยไม่กล้าเปลี่ยน 100%ก็สักล็อกน้ำหนึ่งก่อนครับปีนี้
ครับ ครับครับ แต่ผมหักทั้งแปลงเลยครับ
ครับผมเพราะว่าหนักจริงฮะ
<laughs> ครับปีหน้าเอามังคุดด้วยครับ
อ๋อ
จะเอามังคุดด้วยปีนี้ก็โฉบๆไปนะก็ <laughs> ครับ
<laughs> ก็ อืมได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบลที่มา
ครับ
แบ่งปันประสบการณ์การรักษาต้นมากๆเลยครับผม
ครับ
เอ้ยก็เดี๋ยวต่อไปนี้พี่เบลก็ ปัดดอกไปใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับ
อ๋อต่อไปก็
คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วครับ
ครับ ครับดอกไม่มีร่วงใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับลองดูได้ไม่มีแล้วครับ
<laughs> ครับผม ครับครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับผมพี่เบลครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ